ทำความรู้จักจังเลย อยากทำความรู้จักจังเลย Stamp over here is can help her release for the itchy and for the enjoyment of her sometime. แต่เรามาหาน้องหวานก่อน มาหาน้องหวานหวานก่อน น้องหวานหวานมีหญ้ากิน เป็นเข่งเป็นลำรถเลยนะครับ เป็นเข่งเป็นลำรถเลย ใครชื่อแสนหวาน โอ้โห ใครคือน้องหวาน ไม่ได้เจอกัน5 วันเองแสนหวาน ค่ะ กินหญ้านะ กินหญ้านะ กินหญ้า ถ้าไม่ได้กินหญ้าบางทีก็เห็นเธอวิ่งเล่นคุกลิกคุกลิกตรงนี้เหมือนกันนะครับ <laughs> น้องแสนหวาน วันนี้นี่หญ้ามาพร้อมทุกที่เลยนะ พร้อมเสิร์ฟทุกที่เลย So right now I arrive at the nursery area and this one the blind elephant named แสนหวาน Both side of the eyes she's blind, she couldn't see she couldn't see anything surround, so she can sensory with the food, with the friend and the other close bond the mahout by the trunk, by the smelling only for this one, and also hearing hearing as well hearing as well นะหวานหวานคนสวยนะครับ น้องหวานน้องหวาน ดูแล้วถ้าจะอาบน้ำทาแป้งซะเยอะเลย
สวยนิ่ง
สวยนิ่งเหรอ มันไม่ได้นิ่งสิหมึกเนี่ย อยู่ไม่นิ่งต่างหากเนี่ย จริงๆน่าจะต้องเขาเรียกอะไรนะ ฉีดน้ำในช่วงระหว่างวัน <laughs> พี่ควานแยงนะครับ เพิ่งอาบเมื่อเช้านี้นะครับ เพิ่งอาบเมื่อเช้านี้ ก็คือที่ทาแป้งนั่นแหละนะ ทาแล้วเรียบร้อย ก็เลยเป็นเพลงพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งนะครับ แก้มแดงแดง อาบน้ำทาแป้ง เรียบร้อยนะครับสำหรับน้องแสนหวานนะครับ แอดรบกวนแพลนกล้องแพลนกล้องนะครับ
แทงกับแทง
ไปที่พ่อพลายได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะชแวบชแวบดูตรงนั้น นี่ มาใกล้ๆพี่ควานใหญ่เลย ไอ้ยะ <laughs> อยากจะช่วยกวาดหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ลำปางร้อนไหมคะนะครับ
โดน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 
ชนกันแล้วชนกันแล้ว มันตอนนี้มันก็มันร้อนนิดๆนะครับผมใช้คำว่าร้อนนิดๆอย่างนี้ละกัน ร้อนนิดๆ เพราะมันเหมือนมันก็ยังมีลมพัดลมอะไรอยู่
ใช่
หมึกร้อนไหมตอนนี้
ร้อนร้อนอบอ้าวอยู่
ร้อนอบอ้าวเหรอ มันก็อบอ้าวอย่างว่านิดหน่อย น้องหวาน
จะเอาอย่างมันบ่มีอย่างให้กิน
<laughs> น้องหวานน้องหวาน
มีข้าวโพดนี่อันหนึ่ง งงบนงงบนยังไงงงบนงงบนบน
ตามควานไปอย่างเดียวเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหาหน้ากล้องให้เลย
<laughs> กินตรงนั้นก็ได้
งงบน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 ดีบนบนโจกันโจโจงาน
โอ้โหสวยจังเลย
บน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 ดีๆบนดีๆ มีอันเดียว
งานน้อยๆเป็นแบบว่าแง่งขิงมากๆเลยเนี่ย
เนี่ยได้กินไหมแล้ว
ใช่ถ้าได้กินใหม่แล้วเขาก็
ได้กินไหมเปลี่ยนเป้าหมายแล้ว
อยากจะอันนี้ไงอยากจะรู้จักจังเลย
อยากทำความรู้จัก
ใช่แล้ว
อย่า อันไหนฮักเหรอ
<laughs>
อยากทำความรู้จัก
อยากทำความรู้จักจังเลย อยากทำความรู้จักจังเลย
อยากทำความรู้จักแอดกำนันจังเลย
<laughs> รู้จักจังเลยอ่ะ
มาวันนี้มีกล้วยเหรอ กล้วย
อย่าบอกว่าจะอื้อๆอีกนะเมื่อกี้ หมึกกำลังกวาดไปอยู่
เฮ้
เมื่อวานมาเที่ยวหาน้องหวานค่ะแอดกำนันใช่ไหมนี่ เอาให้เลย
ตามสบายเลย
เอาให้เลย เอาให้เลยกะ
จะได้คุ้นเขา
เอาให้เลยเอาให้เลย
จะได้คุ้นกินของกา
ให้เลย
สวัสดีค่ะกันแล้วสวัสดีค่ะสวยกัน
โอ้โห แทบจะถอยไปมุมนู้นเลยสวัสดีค่ะสวยๆอ่ะ
บนมา เฮ้บนมา
กินทีละ3-4 ลูกนะครับ น้องจะเข้าโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะนะจริงๆน้องแสนหวานนี่คือเข้าโรงเรียนก่อนที่จะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับตอนนั้นเนี่ยครูฝึกก็ มาฝึกในส่วนของ เขาเรียกอะไรอะ ท่าทางที่จำเป็นเนาะท่าทางที่จำเป็น อย่างเช่นยกแข้งยกขาแบบนี้นะครับแล้วก็การลองมานั่งอยู่บนคอด้วยเนาะเพราะว่าอย่างบางทีช้างบางเชือก ถ้าเวลาให้น้ำเกลือนี่มันต้องนั่งบนคอเนาะมันจะมีบางเชือก
อันนี้เขาลืมไปแล้ว ไม่ได้หนังบ่อยเขาจะ
อันนี้ถ้าไม่ได้ส่วนใหญ่ถ้าช้างถ้าไม่ได้นั่งบ่อยก็อาจจะลืม
ลืมครับ
นะอาจจะลืม นะครับอาจจะลืม
ไม่เหลือค่ะไปหนังคอเฉยๆ
การนั่งบนคอเพื่อให้เกิดความคุ้นชินเนี่ยจำเป็นบางทีที่เราต้องห้อยน้ำเกลือเนาะที่เคยเห็นนะ มันจะจำเป็นมากเลยนะครับเพราะว่าถ้าช้างเขาไม่ชินเขาจะไม่นิ่งจะส่าย
จะไม่นิ่งเลย ใส่
ควานจะมีความรู้สึกเหมือนแผ่นดินไหวระดับ 9.8 ริกเตอร์แล้วก็10 ริกเตอร์นะครับ แล้วก็จะมีการแบบเมา <laughs> หัวเกิดขึ้นได้ เมาหัวเกิดขึ้นได้นะครับแต่อันนี้อย่างน้องหมึกบอกเมื่อกี้ก็คือ บางอย่างเขาก็อาจจะลืมบ้างอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้นานเนาะ เราไม่ได้ฝึกเขานาน อันนี้คือยังไงเนี่ยม้วนงวงเข้าไปแล้วก็
น่าจะได้ถ่าไม้มาเนี่ย
เอาไอ้จมูกออกมาข้างนอก
ถ่าไม้
ไม่ใช่ว่าเอาปลายงวงใส่ไว้ที่ปากนะ
เอาไปอยู่ข้างนอกเหมือนซักซิลินนะเห็นปะ ถ่าไม้ <laughs> ขาบงวง
ถ้าคาบงวง เมื่อกี้ก็เจอคนแจกความรักให้แล้วเมื่อกี้สิงหาเมื่อกี้
อ๋อสิงหาลงมายังลงมาแล้ว
ลงมาละ หนึ่งพาลงมาวันนี้ละ
อ๋ออันนั้นก็ขาบงวงถ่าที่เลย
ใช่
ม่วนละขาบเหมือนมะทุเลย
มีความรักมาให้ไง <laughs> มีความรักมาให้มีหัวใจมาฝาก
ให้เรากินหน้าไปแล้ว
น้องเขาอาจจะกำลังอันนี้ กลิ่นและเสียง กำลังใหม่ๆมาตรงนี้นะ หวานตัวจริงสวยมากนะครับ น้องเขาน่ารักน้องเขาน่ารักนะ ผิวหนังเขาเต่งตึงนะครับแล้วก็แต่รู้สึกเหมือนช่วงนี้นี่ ขนเขา ผมเขาเหมือนจะหายไปบ้าง <laughs> ทำไมเหมือนผมเขาเหมือนหายไปเนาะหมึกเนาะ
หายครับเขาเนี่ยครับเขาดัน เป็นสูสีเนี่ยหน้าเนี่ยหน้าขาเนี่ยนี่แหละ
อ๋อถูกับเสาถูกับอะไรเนี้ย
ใช่ครับเขางัดเขาดันอ่ะ มันจะเดินตามอย่างนั้นแหละ
น้องหวานน้องหวาน หมึกเดินมาตรงนี้ที่ไรแกจะหันตามไปทุกทีนะ พวกหมึกก็พี่พระแคนะครับเหล่านี้นะครับพี่ควาน นะครับ หมายถึงหวานหวานเนาะนะครับ นะถ้าท่านไหนที่ส่งมอบของอร่อยมาให้กับน้องช้างนะครับนะหลังจากจบถ่ายทอดสดแล้วผมจะนำมาให้กับน้องช้างเนาะ นะเดี๋ยวผมจะนำมาให้นะครับแต่จะชวนกับแอดมินท่านอื่นมาด้วย <laughs> แต่จะนำมาให้ถ้าเอามาให้ตอนนี้นี่อาจจะถืออาจจะยกตะกร้ามาอาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับต้องขออภัยด้วยเนาะต้องขออภัยด้วยนะครับ นะเดี๋ยวขออนุญาตเป็นหลังจาก ไลฟ์นะครับเสร็จแล้วนะครับ นี่ ดมเราใหญ่เลยต้องห่างนิดนึง <laughs> ก็อยู่อันที่สูงที่สุดนะครับจะคล้ายๆกับน้องบารันที่ แอดนาเดียถ่ายรูปลงนะ ชอบเอาคางมา ไว้ที่บนตอนะครับบนเสาตรงนี้นะครับไว้บนเสาตรงนี้ So she's very good reaction with her mahout, the blue shirt guy that what he just care to clean up this area. So he can like have the same smell from that mahout. So like she trusting because every day he have to bring her to take a bath in the area of the elephant hospital and then bring her back here. And this is the reason why she has the white skin over here, because after that she's covered on the skin with the dirt bath now with the kind of like the powder for elephants, and also with the small sand over here. It can help when she scratch the body now with the stable and the stump over here. It can help her release for the itchy. And for the enjoyment of her, sometimes like she lie down on the side and the belly, and sometimes try to like lift the poles over here now, try to lift it up now, try to lift it up to testing how strong she is นะครับอันนี้ก็เป็น มุมหนึ่งของน้องหวานนะครับนี่ มุมหนึ่งของน้องหวานตอนนี้มาละหนึ่งลำรถ มาละหนึ่งลำรถนะครับ เดี๋ยวนี้หากินยากเจ้านะใช่ไหม อะไรนะคุณบีบอกอะไรนะหากินยากจะกินม่วน <laughs> dance แล้วหนึ่งนะครับ dance เมื่อกี้อย่างที่น้องหมึกบอก ป้ายมาดมกลิ่นใหม่เลยนะครับนี่ คือถ้าโดย react ของเขานะครับนะสะบัดหูแกว่งงวงแกว่งหางแบบนี้เนาะไม่เจ็บไม่ป่วยแน่นอนนะครับแต่ทีนี้ในด้านของอารมณ์นะครับนะ emotional behavior ก็ต้องมาดูอีกทีนะครับนะ อารมณ์ enjoyment หรือเปล่าหรืออารมณ์อะไรหรือเปล่า หรืออารมณ์แบบอยากจะโยนหญ้าอยากจะเพิ่มงานให้พี่ควานแบบนี้หรือเปล่า การกวาดเมื่อกี้ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่นะครับ นี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวยสวยสวยก่อน
โอ้โห เขามีถอนใส่บัวด้วย กินที่เป็นหวีๆเลยเหรอ
ถ้าเป็นแม่ไม่ต้องหมดแล้วหมดแล้ว
แป๊บเดียวเข้าปากเคี้ยวได้เลยเนาะ
อือฮะ
เน่ไอ้ย่า
นี่เขายังพักไว้อยู่
กวาดหญ้าเมื่อกี้ไม่มีผลนะครับ
เรียบร้อยนะแบบนี้เนาะ น่ารักเรียบร้อย เก็บหัวหมดก่อนเก็บหัวหมด โชกไปโชกไปโชก เก็บเก็บเก็บข้างล่าง เก็บก่อนนะเก็บหัวหมดไม่ได้ถือว่าดี
นี่
เก็บก่อนเก็บเก็บหัวหมดบ่ต้องว่าดีเตี้ยบ่ได้บอกว่าดี
อันนี้ควานเขาคุยกันกับลูกสาวเขานะครับเนี่ย
น่ารักแล้วรักแล้วรักแล้วอย่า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 ปล่อยปล่อยหวัดดีกัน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 หวัดดีค่ะก่อน
รู้สึกจะเครื่องรวนไปแล้วนะครับบอกให้เก็บก็หวัดดี บอกให้ไม่เก็บก็มาหยิบนะ
อยากกินแล้ว
อยากกินแล้ว
สะดุ้งสะดุ้ง
สะดุ้งมองไม่เห็นนะเนาะ
อือฮึสะดุ้ง
น้องหวานน้องหวาน
หมดแล้ว หมดแล้ว กินแล้วใส่หวานท้ายรูปแล้ว
แสนหวานกินแล้ว
กำลังถ่ายรูปแล้ว
Enjoy นะครับนี่เธอ happy นะ เดี๋ยวเรามาหาน้องหวานนะครับเดี๋ยวไปหาเด็ก